ส่วนเรื่องต่อไปก็ดีต่อใจเช่นกันนะครับเป็นวัดดังที่มหาสารคามครับเขาทอดกฐินแล้วได้เงินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาททางวัดตัดสินใจเอาเงินสามสิบห้าล้านบาทไปซื้อรถพยาบาลสิบสี่คันมอบให้กับทุกอำเภอเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตครับ พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์หรือว่าพระอาจารย์สุริยันนะครับประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามทำพิธีส่งมอบรถพยาบาลสิบสี่คันมูลค่ากว่าสามสิบห้าล้านบาทให้กับโรงพยาบาลทั้งสิบสามอำเภอเพื่อใช้รับส่งผู้ป่วยวิกฤตและผู้ป่วยฉุกเฉิน รถพยาบาลทั้งสิบสี่คันนี้เป็นเงินของชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศที่ได้จากงานทำบุญทอดกฐินประจำปีของวัดป่าวังน้ำเย็นซึ่งปีนี้ได้เงินกว่าหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทไปฟังเสียงท่านครับ
ให้สี่โรงพยาบาล ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยตกลงกัน แล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรมีคน อำเภอโน้นอำเภอนี่ก็มาแซวเล่น หลวงพ่อ พวกผมอยู่อำเภอนี่ก็มาทำบุญด้วยอยู่ทำไมถึงให้แค่สี่อำเภอ อาตมาก็เลยตัดสินใจให้หมดทั้งสิบสามอำเภอสิบสี่โรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคาม
ภายในรถได้ติดตั้งอุปกรณ์กู้ชีพเป็นรถฉุกเฉินที่ได้มาตรฐานนะครับมีอุปกรณ์ในการฟื้นคืนชีพเครื่องปั๊มหัวใจเครื่องช่วยหายใจกระเป๋าปฐมพยาบาลเบื้องต้นวิทยุสื่อสารและไฟฉุกเฉิน เมื่อทำการส่งมอบเสร็จก็สามารถนำรถไปใช้ปฏิบัติการได้ทันทีเรียกว่าคนที่ไปทำบุญได้บุญสองต่อนะครับนอกจากสืบสานประเพณีชาวพุทธแล้วยังได้บุญช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตและผู้ป่วยฉุกเฉินโดยเฉพาะในช่วงโควิดระบาดด้วยครับ